ตำทะเลจ้าตำเหลารวม หนวดหมึก หนวดหมึกค่ะ กับหอยแครง มื้อนี้ทรงเป็นวินวินหัวจักหน่อย อยากกินอิหยังแบบว่าเผ็ดๆ กรอบ
ทำคลิปด้วย
หืม
ทำคลิปด้วย
สวัสดีค่ะ
หนูคือน้องสาวเองจ้า
<laughs> ไม่ใช่ลูกสาวใช่ไหม
น้ำจิ้มกับน้ำซุป
น้ำซุปเผ็ดเหรอ
น้ำซุปเด็ก
<laughs> หนวดหมึกกรอบมาก
แซ่บ
แซ่บ แซ่บหลาย แซ่บหลายเหรอลูก <laughs> ลูกสาวอยากมีส่วนร่วม พักหน่อยมาเนี่ย ผักไม่เยอะเลย เวียนหัว
เคยแม่
เกี๊ยวค่ะ เกี๊ยวทอดลูก
เกี๊ยวแซ่บ
เกี๊ยวแซ่บ
หมูแปลเป็นอันนี้
กรอบไม่เหนียวค่ะ พวกนี้จะซื้ออยู่มหาชัย สดมาก หนูชื่อน้องอะไร
น้องหมามาจ้า เป็นผู้สาวแล้ว
เป็นผู้สาวแล้ว